แนะนำเสื้อตัวที่เปรี้ยวใส่นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าไหมอิตาลีนะคะ มีอก 36 38 40 42 แล้วก็ 44 นะคะ มีสีที่เปรี้ยวใส่ก็คือสีทองนะ ตัวนี้เป็นสีทองนะคะ match กับเสื้อ match กับผ้าได้หลายสีนะคะ แล้วก็มีสีแดงนะคะ มีสีฟ้า มีสีขาว มีสีเทา มีสีครีม มีสีชมพูนูด มีสีดำ มีสีเหลืองนะคะ ค่ะ ราคา 790 บาทนะคะ ผ้าตัดเย็บอย่างดีนะคะ เป็นงานสั่งเย็บแล้วก็ด้านข้างมีผ้าเหลือ เผื่อใครจะขยายก็มีผ้าด้านข้างแถมมาให้ด้วยนะคะ มันเป็นงานสั่งตัดนะตัวนี้นะคะ ราคา 790 บาททุกไซส์นะคะ มาสั่งมาได้เลยใครที่หาผ้าใส่ออกงาน ใส่ไปงานมงคลต่างๆนะคะ ผ้าตัวนี้ใส่ไม่ร้อนเหมาะกับหน้าร้อนช่วงนี้นะคะ เพราะว่าผ้ามันเป็นแขนสั้นนะ ใครที่มีอก 36 38 40 42 แล้วก็ 44 สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะ ตัวผ้าเป็นไหมอิตาลีนะคะ โอเค ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ